กรณ์ จาติกวณิชมีเรื่องราวที่น่าสนใจในหลายด้านเลยครับ โดยเฉพาะเส้นทางอาชีพของท่านที่โดดเด่นทั้งในแวดวงการเงินและการเมือง ภูมิหลังและการศึกษา ท่านจบการศึกษาจากสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลก คือมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ประเทศอังกฤษ ในสาขาปรัชญา การเมืองและเศรษฐศาสตร์ Philosophy Politics and Economics หรือ พี พี อี โดยได้รับเกียรตินิยม ซึ่งเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งด้านเศรษฐศาสตร์และการเมือง เส้นทางสายการเงิน ฉายาอย่างพ่อมดการเงิน เริ่มต้นทำงานกับวาณิชธนกิจในลอนดอนอย่าง เอส จี Warburg and Co กลับมาประเทศไทย และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริษัทหลักทรัพย์ เจ เอฟ ธนาคมจำกัด ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปี ต่อมาได้เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ เจ พี Morgan ประจำประเทศไทยจำกัด จนทำให้คนในแวดวงการเงินยุคนั้น เรียกท่านว่าพ่อมดการเงิน